สวัสดีครับ มาพบกับการรายงานความเคลื่อนไหวราคายางผลิตภัณฑ์ชั้นสามของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า เอเฟก ประจำเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากนักวิเคราะห์บริษัท ดี เอส Future จำกัด โดยราคายางผลิตภัณฑ์ชั้นสามสำหรับสัญญาส่งมอบเดือนมิถุนายนของปี สองพันสิบสาม ปิดตลาดเย็นวันศุกร์ที่ระดับ เก้าสิบหก บาท ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนหน้า โดยราคายางก็ได้ปรับตัวเคลื่อนไหวในกรอบแคบเนื่องมาจากสัปดาห์ที่ผ่านมาในวันศุกร์ตลาดโตคอมหยุดทำการ หนึ่ง วันเนื่องในวันภาคแรงงาน รวมถึงตลาดยางเนี่ย แต่อย่างไรก็ตามตลาดยางมีปัจจัยสนับสนุนในส่วนของการที่ภาคการผลิตของจีนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ได้รายงานมาปรับตัวขึ้นเป็นครั้งแรกในรอบกว่าหนึ่งปี ทำให้ในภาพรวมนั้นนักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจจีน และก็รวมถึงนายกรัฐมนตรีเยอรมันแสดงความเชื่อมั่นว่ารัฐมนตรีการคลังกลุ่มยูโรโซนเนี่ยจะสามารถตกลงกันได้ในวันนี้เพื่อให้ความช่วยเหลือทางการเงินแก่ประเทศกรีซ แล้วก็รวมถึงสต็อกยางประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาที่ได้เพิ่มขึ้นกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้บ่งชี้ถึงปริมาณคำสั่งซื้อที่มีเข้ามาสำหรับผู้ใช้ยางเบอร์หนึ่งของโลกหรือว่าจีน ซึ่งน่าจะเป็นผลดีต่อราคายางในระยะกลาง ส่วนต่อมาก็จะเป็นการรายงานภาพรวมราคายางจากปัจจัยทางเทคนิคในส่วนของภาพรวมทางเทคนิคนั้นดัชนีราคายางยังสามารถยืนเหนือแนวรับที่บริเวณ เก้าสิบห้า บาทได้ ประกอบกับยังยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย เอส เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วัน แล้วก็สัญญาณ indicator อย่าง เอ็ม เอ ซี ดี ก็ยังให้สัญญาณบวกในระยะกลางอยู่ ทำให้ประเมินได้ว่าดัชนีมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านเป้าหมายที่ หนึ่งร้อย บาท โดยเบื้องต้นนั้นดัชนีจะมีแนวรับแรกแล้วก็แนวรับสำคัญที่ เก้าสิบห้า บาท มีแนวรับถัดไปที่ เก้าสิบสอง บาท แล้วก็จะมีแนวต้านแรกที่ เก้าสิบเก้า บาท โดยมีแนวต้านจิตวิทยาถัดไปที่ หนึ่งร้อย บาท สรุปภาพรวมราคายางจากปัจจัยทางเทคนิคก็คือว่าดัชนียังสามารถยืนเหนือแนวรับที่ เก้าสิบห้า บาทได้ มีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบแนวต้านเป้าหมายที่ หนึ่งร้อย บาทในไม่ช้า ในส่วนของกลยุทธ์นั้นก็แนะนำให้นักลงทุนเนี่ยเปิดสถานะซื้อหากหากดัชนียังสามารถเคลื่อนไหวเหนือแนวรับสำคัญที่ เก้าสิบห้า บาทได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อน ตัดสินใจลงทุน และในส่วนของการรายงานความเคลื่อนไหวราคายางผลิตภัณฑ์ชั้นสามของตลาดสินค้าเกษตรล่วงหน้าแห่งประเทศไทยหรือว่า เอเฟก ประจำเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จากนักวิเคราะห์บริษัท ดี เอส Future จำกัด ได้หมดเวลาลงเพียงเท่านี้ ขอให้นักลงทุนเนี่ยโชคดีต่อการลงทุน แล้วก็มีความสุขต่อการลงทุนตลอดสัปดาห์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Max Royal Tour และสายการบิน Solar Air พันธมิตรทางการค้า เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าพัทยาเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศไทย โดยในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยว นักลงทุนจากทั่วโลก เดินทางมาท่องเที่ยวและทำการค้าเป็นจำนวนมาก สามารถสร้างรายได้ให้กับเมืองพัทยาและประเทศไทยเป็นอย่างมาก และเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกในการเดินทางด้วยเครื่องบิน ให้กับผู้ที่อยู่ในเมืองพัทยา สามารถเดินทางไปยังสถานที่อื่น ๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศได้สะดวกยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องเดินทางเข้าไปในกรุงเทพ Max Royal Tour และสายการบิน Solar Air จึงได้ร่วมเปิดเส้นทางการบินขึ้นใหม่ คือเส้นทางบินจากท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาไปยังเมืองเสียมเรียบประเทศกัมพูชา โดยจะเริ่มทำการบินครั้งแรกในวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งมีการเปิดจำหน่ายทั้งในรูปแบบของตั๋วเครื่องบินไปกลับ และในรูปแบบของแพ็กเกจทัวร์นำเที่ยวเมืองเสียมเรียบ ประเทศกัมพูชา สามวัน สองคืน ซึ่งท่านจะได้ไปท่องเที่ยวยังสถานที่สำคัญต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนครวัด นครธม ซึ่งเป็นสิ่งมหัศจรรย์หนึ่งในเจ็ดของโลก ชมหินแกะสลักใต้น้ำและความงดงามของน้ำตกพนมกุเลน เยี่ยมชมวิถีชีวิตชาวประมงที่โตเลสาบ รับประทานอาหารค่ำพร้อมดื่มด่ำไปกับการแสดงศิลปะประจำชาติของกัมพูชา และรายการนำเที่ยวอื่นๆอีกมากมายที่ท่านจะประทับใจ สำหรับในอีกเส้นทางบินจะเป็นสายทางบินจากท่าอากาศยานนานาชาติอู่ตะเภาไปยังท่าอากาศยานจังหวัดชุมพร ซึ่งจะเปิดทำการบินครั้งแรกในวันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งจะเปิดจำหน่ายตั๋วทั้งตั๋วเครื่องบินไปกลับ หรือตั๋วเครื่องบินไปกลับพร้อมที่พัก และยังมีการจำหน่ายแพ็กเกจทัวร์นำเที่ยว เกาะนางยวนและเกาะเต่า สามวัน สองคืน ตลอดหนึ่งชั่วโมงของการเดินทาง ท่านจะได้รับการบริการที่สะดวกสบายจากพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน เมื่อเดินทางไปถึงจังหวัดชุมพรแล้ว จะโดยสารรถต่อไปยังท่าเรือเพื่อโดยสารเรือไฮสปีดคาตามารัน ที่หรูหรา รวดเร็ว และสะดวกสบาย ซึ่งเรือคาตามารันนี้สามารถบรรจุนักท่องเที่ยวได้ถึง สองร้อย คนเศษ โดยมีเส้นทางเดินเรือมุ่งหน้าจากท่าเรือจังหวัดชุมพร ไปยังเกาะนางยวน เกาะเต่า เกาะพะงัน และเกาะสมุย สำหรับแพ็กเกจทัวร์นี้ในวันแรกท่านจะได้แวะชมความงามของเกาะนางยวนที่มีความมหัศจรรย์ โดยจะเป็นเกาะสามเกาะที่มีหาดทรายสีขาวทอดยาว เชื่อมต่อกันทั้งสามเกาะ น้ำทะเลที่ใสสามารถมองเห็นพื้นน้ำ มีแนวปะการังที่สมบูรณ์ ถือเป็นสวรรค์ของนักดำน้ำที่ต้องมาเยือน และในวันรุ่งขึ้น ท่านจะได้ไปเยี่ยมชมบรรยากาศยามราตรีของเกาะเต่า ที่คลาคล่ำไปด้วยนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลก ที่มารวมตัวกันเพื่อพักผ่อนหย่อนใจ และหาความสำราญกันอย่างสนุกสนาน นอกจากนี้ Max Royal Tour ยังมีแพ็กเกจรายการนำเที่ยวที่มีคุณภาพอีกมากมาย ที่สรรหามาเพื่อมอบให้กับนักท่องเที่ยว ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ที่เดินทางมาท่องเที่ยวอย่างเมืองพัทยา ไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจทัวร์ไปยังเกาะช้าง ที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่เกาะเหลายามีหาดทรายขาวทอดยาว เกาะง่าม หรือที่นิยมเรียกกันว่าเกาะผีผีน้อย ที่มีหาดทรายเชื่อมเกาะสองเกาะเข้าด้วยกัน แพ็กเกจทัวร์ไปชมมรดกโลกอย่างอยุธยา ความงดงามของพระบรมมหาราชวังที่กรุงเทพ น้ำตกเอราวัณและน้ำตกห้วยแม่ขมิ้น ที่มีชื่อเสียงและสวยงามของจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งท่านที่สนใจสามารถเข้าเยี่ยมชม และรับข่าวสารจากเราได้ที่เว็บไซต์หรือเบอร์โทรศัพท์ของเรา Max Royal Tour และสายการบิน Solar Air หวังเป็นอย่างยิ่งที่จะมีโอกาสรับใช้ท่านในอนาคตอันใกล้ และขอขอบคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้